ตอนนี้ก็เหลืองกรอบได้ที่แล้วนะครับ ได้ลักษณะนี้แล้วก็ให้เราตักขึ้นได้เลย
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะพามาทำปีกไก่ทอดน้ำปลาสูตรนี้ทำง่ายอร่อยแป้งกรอบไปดูส่วนประกอบกันได้เลยครับปีกไก่500กรัมน้ำปลาแท้2ช้อนโต๊ะผงปรุงรสรสไก่1ช้อนชาน้ำตาลทราย1ช้อนชาพริกไทยป่นครึ่งช้อนชาแป้งท้าวชนิดเกล็ดตราปลาไทย5ดาวใช้100กรัมเริ่มทำกันได้เลยครับเราจะเริ่มจากการหมักไก่วันนี้แจ็คใช้เป็นปีกกลางแบบนี้นะครับซื้อมาก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงปรุงรสรสไก่ น้ำตาลทราย และสุดท้ายพริกไทยป่น ใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก่อนทำอาหารทุกครั้งก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะครับ พอเข้ากันดีแล้วไม่ต้องหมักไก่ให้เรานำมาคลุกกับแป้งท้าวชนิดเกล็ดตาปลาไทย5ดาวได้เลยถุงเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปและในเซเว่นช่วงนี้ในเซเว่นมีโปรโมชั่นซื้อ1แถม1ตั้งแต่วันที่24มีนาคมถึง23เมษายน2564นี้ครับเป็นเวลา1เดือนเต็มไปหาซื้อกันได้ครับ ให้เราหยิบไก่ลงมาคลุกทีละชิ้นนะครับ คลุกให้ทั่วๆแล้วเราก็นำไปทอด อันนี้แจ็คก็ได้ตั้งกระทะไว้แล้วน้ำมันร้อนแล้วใช้ไฟกลางในการทอดใส่ลงไปได้เลยครับ แล้วก็ทำชิ้นต่อไปตามๆกันลงไป ใส่ลงไปทั้งหมดแล้วเราก็คนได้เลย คนพลิกไปพลิกมาให้เขาเหลืองกรอบทั่วๆกัน คนบ้างพักบ้างก็ได้ครับ ตอนนี้ก็เหลืองกรอบได้ที่แล้วนะครับ ได้ลักษณะนี้แล้วก็ให้เราตักขึ้นได้เลย พักไว้ในกระชอนนะครับให้เขาสะเด็ดน้ำมัน แล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยครับ พอเขาสะเด็ดน้ำมันแล้วเราก็จัดลงจานได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาชิมกันได้เลยครับ นี่นะครับ อร่อยมากๆเลยครับรสชาติดีแป้งกรอบทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ